มันค่าหนีไหม
แสงสุรีเดินไหนกันไหม อยู่ไปพ่อบินคนบอลไทย บอกแล้วมันนี่มันเหยียบไฟบนนะ
เออเอา ขบวนผู้เกษียณอายุราชการแกนอีสาน กับใจมหอด บริเวณปรำพิธีแล้ว ขณะนี้พอพานกำลังใส่อาวุธอย่างหนักในการยิงถูก <laughs> ใส่อาวุธโอ้โหเป็นแน่นอนเลยโอ้ยสุดยอด
ว่าแบบไม่ต้นไหม
เออ
เป็นตาเสียดีเลยวะ
แน่นอน
เป็นอาหารด้วย โอ้ยไม่อยู่เลยไม่ตัวนึงอ่ะ ไม่ไม่ไม่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ก็ลองอีกครั้ง
นี่ยางเกินสองเก่าต้องใส่ไหมวะ อ่า ส้มผู้ถอผู้โอผู้หลบรอสวยๆมาได้ใส่กันหลายแต่น้อนี่
โอ้ยพวกเขาหน่อยหลายผู้หลายคน มาจาก โรงเรียนสารคามพิทยาคมพุ่นแล้วพาหน่อย
มาจากวงแกนอีสานมาเป็นหน้าตาก็จังเป็นตำรวจมวล
มาจากแกนอีสานแกนอีสานน้ำเพราะนั่นเป็นผู้นำแกนอีสานครับ
พากันมาอย่างก่อน
อ๋อ มาเมื่อนี้วันนี้ เห็นว่าหมองนี้มันอยู่ใกล้ลำน้ำชีเป็นน้ำไหลบ่ขาดสาย
โอ้ครับ
คณะผู้ที่มาเมื่อนี้เพิ่นที่มาจัดทำพิธีบายสีสู่ขวัญเพื่อความยุ่มเย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยตลอดปีทุกคนที่มาในมื้อนี้กาวาสิถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขผู้สุขคนแล้ว
โถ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 มีพอได้เนี่ยหล่ะมึงเนี่ย
อ๋อมีหลายคนเอ้าจำบ่ได้เอ้า
มีหลายคนอย่างเช่นคุณครูทวีพิมพ์สิงห์
เอา
มาแล้วผู้ที่รายงานตัว
อ้าว
ทวีสิริจันทร์มาแล้ว
เราเรื่องเราเรื่องผู้นั้นเบาถึงลอตเตอรี่มาได้บ่ได้
ดำเนตรมาแล้วเด้อ
อ่า
อ้าวข้ามหมุนมาแล้วเด้อ
ข้ามหมุน
แดงมาแล้วเด้อ
คุณยาวอะไรพรพิล่าแดง ผู้ใด
ค่ะเขียวสือมาแล้วค่ะ
น้องสูน้องสู มาในผู้ใดผู้สังคมชนะยุทธาผู้ดาว
ผู้สังคมชนะโยธาคู่ดาวมาเลยนะครับ
เออว่าคนนี้เป็นตัวถืออยู่บอกแห้งว่ะ พอท่านเบิดพอท่านเบิดส่งไปดาวส่งไป
เอาผู้ปัญญามาแล้วนะครับ
โอ้ผู้ปัญญาทวมสี เอาผู้เบิ้ม
ผู้เบิ้มมาแล้วกันนะครับ
เอาผู้เบิ้มกลับมาแล้ว
แสงสุรีแสงสุรี
ที่เพิ่นเกษียณอายุราชการ ไม่ธรณีเปิดธรณีให้แน่เด้อขะหน่อยเปิดบ่
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วปักลงมองหันเด้อ
สจปัก
เด้อปักปักลงไป สอง
เพราะว่าเราก็เป็นนักดนตรีครับแล้วก็
สอง ครั้งที่สอง
นักดนตรีมินยุ่ง
ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ดนตรีแกนอีสานเอาเลยบัดนี้ บัดนี้ก็จะไปลงลงเมื่อกับข้างกันสิ แสดงตามบทบาทหน้าที่ เตรียมแผนการสอนคือทุกคนครับ บัดนี้เพื่อเป็นสิริมงคล จะได้เข้าสู่พิธี มองหาธูปที่มีกลิ่นหอม จุดแล้วผู้คนอยากได้อยู่ไหนเนาะ เห็นอยู่แล้ว
เพิ่งจะถูกแขนนะครับถูกแล้วนี่เลข
สาธุสาธุนำไหมล่ะ สาธุ ก สอง ปวงก สอง ปวงข้าทั้งหลายขอสมาอภัยคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้า คุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์และผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย กับเทพยดาอารักษ์ที่ปกปักรักสามสีน้ำจีเจ้านี่แล้วควันเอ้ยขันเป็นควันเจ้าบ่มามือนี้ แดดเดือนสี่สีน้ำข้าเจ้านี่แล้วควันเอ้ยการ เรียกมันที่สาวไม่ห้างไม่หมายบ่มีแต่คนดอก บ่มี สาวไม่ห้างไม่หมายบ่มีเนาะ เนี่ยมันที่สาวไม่ห้าง